สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรงามสุรชตะวงศ์ค่ะ จะพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Alphay ดิฉันเดิมทีเนี่ย รู้จักคุณไมเคิล เสร็จแล้วคุณไมเคิลเขาก็มาแนะนำแรกๆดิฉันไม่เชื่อ ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ย จะดีขนาดนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากตัวเองเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็ก จะมีอาการจามน้ำมูกไหลตลอดเวลา แต่ว่า ถ้าเทียบกับคนอื่นอาจจะไม่มาก แต่ความที่ว่าเวลาเราไปทำงานเนี่ย แล้วเราจามน้ำมูกไหล คนเขาก็จะรีบปิดจมูกเขาคิดว่าเราเป็นหวัด พอเราบอกคุณไมเคิลว่าเรามีอาการนี้ คุณไมเคิลก็เลยแนะนำให้กินผลิตภัณฑ์ พอหลังจากกินไปได้ เอ่อ สองสามอาทิตย์ แต่พอกินเนี่ยวันรุ่งขึ้นอาการนี้ก็ น้อยลง แต่พอกินไปได้สองสามอาทิตย์ดิฉันก็เอ๊ะรู้สึกว่าก่อนที่จะกินเนี่ย ดิฉันจะมีเม็ดซีสต์อยู่ในศีรษะ มันเหมือนกับเขาเรียกซีสต์ไขมัน ซึ่งเป็นคนที่ว่าถ้ามีเม็ดอะไรอยู่ในร่างกายนี่จะต้องผ่าเอาออก แล้วก็เนื่องจากสามีเป็นหมอผ่าตัด ดิฉันก็เคยให้สามีตรวจว่าเม็ดเนี้ยฉันจะผ่าออก สามีบอกว่าอยู่ในศีรษะอย่าเลย รักษายากเดี๋ยวไปโดนน้ำแล้วเน่า จะทำให้มีผลข้างเคียง ดิฉันก็เลยคิดว่าอ้าวไม่ผ่าฉันดิฉันพูดกับสามีว่ารำคาญน่ะเวลาสระผมแล้วเกาถูกก็บอกไม่เป็นไรหรอกอายุก็เยอะแล้ว เสร็จพอหลังจากกินไปได้เดือนครึ่ง ดิฉันก็ไม่รู้หรอกก็มีการสระผมก็จะระวังว่าอย่าไปเกาถูกเม็ดนี้เพราะกลัวว่ามันแตกแล้วทำให้ติดเชื้อ พอคำหาเอ๊ะทำไมเม็ดไขมันนี้หาไม่เจอ พอ เช็ดผมเสร็จก็ให้สามีดูว่าเธอลองหาดูที่ในหัวที่มีเม็ดที่เคยให้ตรวจเนี่ยอยู่ไหม เขาก็หาไม่เจอ ตัวเองก็คำหา ปรากฏเม็ดเนี้ยมันฝ่อเล็กจนแทบจะแทบจะไม่มี อีกเรื่องหนึ่งคือพอหลังจากกินผลิตภัณฑ์ตัวภูมิแพ้ แต่ผลที่ปรากฏออกมากลายเป็นว่าดิฉันไม่ปวดหลัง ซึ่งอาการปวดหลังเนี่ยเป็นอาการที่เป็นมาตลอดปวดทุกวัน ต้องให้เด็กเนี่ยช่วยนวด แต่พอกินแล้ว เอ๊ะ ทำไมไม่ปวดหลัง ก็เลยเล่าให้สามีฟังว่า เออ แปลกเนาะ เรากินเรื่องภูมิแพ้ แต่ปรากฏว่าอาการในร่างกายที่เป็นเนี่ย หายไปสองอย่างแล้ว ซึ่ง อย่างอื่นก็ตามมาด้วยคือ